สวัสดีค่ะวันนี้บีมาพร้อมกับตุ๊กตาตัวนี้นะคะที่มา ใน ตุ๊กตาตัวนี้นะคะเพราะว่าบีมจะมาแนะนำตัวเจ้าหมีตัวนี้กันนะคะ หมีน้อยตัวนี้นะคะมันหอมมาก เราเพิ่งสักมานะคะถ้าเราอยาก ค่ะก็ขอเดี๋ยวอันดับแรกนะคะต้องขออภัยก่อน ขออภัยก่อนนะคะถ้าตั้งกล้องเอียงหรือว่า ไม่สว่างหรือว่าอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ ค่ะถ้าอยาก เราจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้แล้วก็ประวัติความเป็นมาของมันเขามาจากไหนค่ะถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเอามาค่ะ ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะมันชื่อซาลาเปานะคะที่ตั้งชื่อว่าซาลาเปาก็คือสีนี้มันขาวเหมือนซาลาเปาแล้วมันน่ารักเหมือน เด็กซาที่ชื่อซาลาเปาที่โรงเรียนของเรานะคะ เพราะเขาเป็นเด็ก เอ่อ เป็นหลานของ หลานของอะไรอะ เป็นหลานของมูลนิธิบ้านมานาค่ะบ้านมานาคือ บ้านมานานี่บ้าน บ้านมานานี่ก็คือ รับเลี้ยงเด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้งนะคะก็เขาเป็นหลานของมูลนิธินั้นนะคะ ค่ะก็เลยอุ้ยมันน่ารักดีเด็กคนนี้แล้วแบบว่า ผิวขาวเหมือนซาลาเปาชื่อซาลาเปาค่ะ แบบว่าชอบค่ะชอบ เลยเอาเจ้าตัวนี้มาเป็นตัวแทนนะคะ มาเป็นตัวแทนของ เด็กที่ชื่อซาลาเปา มันน่ารักดีด้วยเอ้ยอันเนี้ยซื้อเด็กอนุบาลมา โรงเรียนเรามีตลาดนัดนะคะเราก็เลยซื้อมา เป็นตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงราคาไม่เกินยี่สิบบาททั้งหมดทั้งโรงเรียนเลยนะที่เขามาขายอันนี้เราซื้อมาตัวเท่าไหร่รู้ไหม ไม่ใช่ยี่สิบสิบบาทถูกมากยี่สิบตัวประมาณหืม ประมาณครึ่งตัวของเราอะ ถึง ประมาณ ประมาณ มันใหญ่ ถึงตรงนี้ของเรา แต่ใหญ่กว่า ก็เท่าประมาณนี้ ยาวเท่าหมอนข้างอันนี้นะคะ
สวัสดีครับพี
สวัสดีค่ะ
น้องพี เอ ยี่สิบแปดนะครับโทรมาได้เลยครับที่ศูนย์แปดสามแปดสามเก้าสาม
นี่นะคะยาวเท่าหมอนข้างนี้
เป็นไงบ้างลูกวันนี้ ร้องคนแรกเลยตื่นเต้นไหม
หมอนข้างอันนี้ยาวประมาณ ได้กัน
ตื่นเต้นนะเออแต่กำลังใจดีมากวันนี้มีกองเชียร์ที่มองไปนี่
ประมาณนี้ของเรานะ นี่อย่างนี้เลย
ใส่เสื้อน้องพีมกาญจนบุรีนี่เยอะเลยนะอยู่ไหนขอเชียร์คุณนะครับ
ก็ ยี่สิบบาทถูกมากแล้วไม่ค่อยมีเลอะอะไรเลย
โอ้โห
ก็จะมีแค่พวก
บ้านเนี่ย ญาติญาติหมดเลยไหมหรือว่าไง
โบหลุดกับหางหลุด
ค่ะญาติหมดเลยค่ะแล้วก็
แค่นี้
คนชุมชนในหมู่บ้าน
ที่เหลือมันก็
เขาอยู่หมู่บ้านอะไร
โบหลุดกับหางหลุดมันก็ไม่มีอะไรนะคะ
หมู่บ้านทุ่งนานางรอง
หมู่บ้านทุ่งนานางรอง
โบเราไม่ต้องการเราชอบ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภออะไรครับ
ตุ๊กตาเปล่าๆเลย
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
หางไม่ต้องมีก็ได้
โอ้หมู่บ้านนี้นี่หน้าตาดีทั้งหมดเลยนะครับผม
ก็น่ารักดี ก็เลยเอาตัวนี้สองตัวนั้นนะคะยี่สิบบาทที่อันเท่า
มองมองไปนี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเลยนะครับผม
ตัวนี้แหละ ซื้อเหมาไปสองตัวเลยหมดเลยเขาเอาไปลูก
โอ้โหน่ารักทุกคนเลยนะฮะ
เขาไปให้ลูกเขานะคะ
วันนี้เดี๋ยวให้น้องพีมได้ขอคะแนนขอกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศนะครับเชิญนะครับลูก
ก็ ในตัวนี้มาไม่เป็นไรหรอกเนาะ น่ารักดี
ค่ะ ก็
มันเหลืออยู่สี่ตัวนะมียีราฟเสือ
อย่างแรกหนูก็ขอขอบคุณ ชาวหมู่บ้านทุ่งนานางรองนะคะที่
แล้วก็หมีสีน้ำตาลแล้วก็หมีสีขาวตัวนี้
คอยช่วยแล้วก็เชียร์เป็นกำลังใจให้สนับสนุนมาตลอดเลยค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาค่ะ
แล้วก็อยากจะขอคะแนนโหวตชาวจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ให้เสือเขา เอ้ย ตอนเช้าเราเพื่อนเราเอาตุ๊กตามาที่มันอยู่ในถุง
ชาวร้อยเอ็ด และพ่อแม่พี่น้องๆ ทั่วประเทศเลยนะคะ
ตัวเท่านี้แหละ
ช่วยโหวตให้น้องพิมด้วยค่ะเอ
แต่มันจะแบนๆเป็นหมู
สิบแปดขอบคุณค่ะ
นะคะเพื่อนเรามาเขาบอกว่าจะเอามามอบให้บ้านเราเองก็เดี๋ยวซื้อมา
นี่ถือว่า
ก็ให้เพื่อนไปให้
ผลิตในหมู่บ้านแล้วนะครับผลิตแบบนี้นี่ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะฮะ
เพื่อนเราชอบเด็กคนนี้ที่บ้านมานะ เราชอบ ซาลาเปาที่บ้านมาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกรรมการกันนะครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
แต่พ่อแม่คนนี้ตอนนี้เนี่ย เขาเป็นหลาน
อาจารย์โน้ตครับ
ของมูลนิธินั้น
แม่มะม่วงทองดำ
เราก็เลย ให้เขาไปอันนึงนะคะ
หนูมีเสน่ห์ในเวลาเวลาเปิด
เป็นรูปหมูเพราะเขาอ้วนเหมือนหมูมาก
โอ้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
หยิบเลยไปเรียกเมียมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โดยเฉพาะเสียงหนูเนี่ย
ถ้ามีเสียง
เสียงเพราะ
รบกวนต้อง
ไล่
มาก
ขออภัยนะคะเพราะพ่อเรา
ไม่เหลือ
หนูทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่เพียงลุงโน้ตอยากให้หนูไปฝึก
พูดกับแม่ นะคะ ถ้าเราพูดเสียงไม่ค่อยได้ยินต้องขออภัยนะคะก็
ร้องเพลงที่หน้ากระจกอีกหน่อยลูก
เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว
เพราะว่าเวลาหนูร้องเนี่ยหน้าหนูมันดูดุดันไปหมดเลย
นะคะ มันมืดแล้ว คนเขานอนกันหมดแล้ว
ความเพราะของเสียงหนูอ่ะมันช่วยไว้นะ
บ้านสองห้อง เขานอนหมดแล้วนะคะ
มันนั่นแย่เลยมะม่วงมะม่วงทองดำของลุงโน้ต
เลยต้องพูดเบานิดนึง นะคะ
แต่เรื่องการร้องไม่มีอะไรจะแนะนำเลยหนูเพลงแบบนี้
แต่เผอิญว่าที่พ่อเราพูดดังเพราะว่า พ่อเราเป็นคนพูดเสียงดังนะคะ
แล้วหนูร้องได้ถึงเพลงมากสุดยอดมากลูก
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ชื่อซาลาเปานะคะ
คุณผู้ชมครับในรอบนี้เรามีกติกาพิเศษครับ
เราไม่ตอนนี้
การศึกษาคณะกรรมการจะมีคนละสิบคะแนนคะแนนสามสิบคะแนนใครทำได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนขึ้นไป
หอมมาก แต่ตัวนี้จะเข้าไปนอนก่อนเลย มันน่ารัก
รับทุนการศึกษานะครับ
ตัวเล็กพกง่ายดีด้วย นะคะ
เรามาลุ้นกันนะครับและเรายังมีเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านต้องโหวตคะแนน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์
ครับ
subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
มาลุ้นนะครับว่าจะได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน
บ๊ายบาย ไม่ที่น่ารักของหนู
กี่คะแนนนะครับ
ตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย
ผมขอผลคะแนนครับ
มิวมิว
ซ้ายหลักสิบ อันนี้หลักสิบนะฮะครับอันนี้หลัก